กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาน้าแดง ประจำงวดวันที่2พฤษภาคมพศ2566งวดก่อนน้าแดงกับฝันเข่าตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชม71งวดนี้น้าแดงฝัน เห็นม้าสีขาว มีปีกค่ะท่านผู้ชม เป็นม้าเทวดา ม้าเจ้าที่เจ้าทาง มาหาน้าแดง มาบอกเลขค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีๆตัวใดเนาะค่ะเนาะก็ไปฟังกับน้าแดงพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับน้าแดงพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับน้าแดงสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ับ ครับผมเนาะอุ้ยเว้าสู่ฟังหน่อยครับฝันว่าจังได๋กว่าครับ
งวดแรกมันฝันอยู่งวดแรกฝันว่าบอกกันตั้งงวดแรกแล้วเนาะ
ครับผม
งวดแรกมันฝันว่าถือเลข
ครับ
ก็บอกเขาอันก็บอกไม่บอกเขาเจ้าซื้อเขาเจ้าก็ถือนำแต่นั้น
ครับ ครับ
เจ้าของบ่ได้ซื้อเจ้าของบ่มีเงินซื้อ
<laughs> ครับโอ้เสียดายหลายเนาะ
<laughs> เออเสียดาย
บอกตัวไหนครับงวดแรกที่ผ่านมา
7117นั่นน่ะ
7117เข้าจังๆเลย
แม่น
เลขตัวเดียวแมันบ่คะ
โตเดียว
ครับผม
อ๋อ
แค่นั้นน่ะ
โอ้
ฝันจะว่าเจ้าของถือตื่นโผล่เวมากกลางคืนว่าจะไปเอาเงินค่าเลขว่าซั่น มาบ่ได้ มันเพิ่งกิมันแกล้งตัวนี่ว่าซั่น
ครับ ฝันบ่โอ้บาดนี้งวดนี่ล่ะครับ
ฝัน งวดนี้ มา ก่อนเลขอันเลขออกแล้วก็มาฝันอีก
ครับ
มาฝันว่าอัน หมาขาวมาได้ตัวหนึ่ง
มาขาว
หมาขาว
มาขาวมาแต่ไสล่ะครับ
จักมันแล่นอยู่ความฝันนี่ในความฝันที่มันมาไร
มาไล่ส้นบ่หรือไล่เฮ็ดหยัง
ส้นนี่ติ
โอ้ครับ
แล่นหนีว่าซั่น
ครับ
มันไล่ส้นมันบ่คะ
แม่นมาไรส้น
อืม
อืม
ครับ
ก็บ่ได้เก็บได้บ่ได้เก็บได้หยังหรอก
เออ
ก็ลบเพิ่นอยู่
ครับ
มาใส่บุญนี่ว่าฝันมือเลขออกกันนะต่อมือเลขออกมานั่นนะ
โอ้ฝันมาเลย
ฝันมาเลย
ฝันต่องวดแมันบ่คะ
แม่นฝันตรงวดมานี่ล่ะ
โอ้
อืม
เพิ่นสิให้โชคเนาะ
แม่น
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นบ่
มัน ที่แม่นเจ้าที่อยู่มาจักสีขาวมาสีขาว
มาสีขาวบ่
แม่นเจ้าที่เพิ่นก็ห่มนุ่งผ้าขาวคือกัน
เอ้าเห็นเพิ่นซั่นบ่ครับ
เอ้าเพิ่นก็ใส่ผ้าขาวๆอันผ้าเสือ
เจ้าที่น่ะบ่คะ
แม่นมัดผมจุก
อืม
มัดผมจุก
แต่อัน ยายนี่เพิ่นบ่ได้ใส่สีขาวเพิ่นใส่สิ้นดำ
โอ้มาสอง คน
แบบบ้านย่าเพิ่นบ่ได้บวชน่ะนะ
มาสององค์ โอ้ครับ
แต่บ้านเจ้าที่เพิ่นบวชปู่น่ะเพิ่นบวช
ปู่อยู่ไสครับนี่
นี่แหละอยู่ศาลพวกอยู่ศาลนี่ติ
โอ้ไสสารครับเดี๋ยวมา
นั่นดิศาล
อืม
โอ้โอ้โอ้เพิ่นขาวๆเพิ่นเนาะครับเพิ่นเนาะ
แม่น
โอ้หม่องขาวๆ
ศาลอยู่พุ่นว่าค่ะเนาะ
แม่น
เห็นเพิ่นซั่นบ่ครับคือฮู้
โอ้ยหมาหอนแทบผู้คืน
บ่ครับ
แม่น
อืม หมาหอน
แม่นนึกๆมาหา3-4ทุ่มมาเริ่มฮ้อนนะ
ครับ
ผู้เทื่อไปเบิ่งก็น้ำมันบ่มีก็เอาน้ำไปให้เพิ่น
ครับ
เอาน้ำไปใส่โอ่งให้เพิ่นกิน
อืม
หมาก็เซาหอนมาทีนี้
ครับโอ้เพิ่นหายนะเพิ่นอยากน้ำเนาะ
แม่นอยากน้ำ
เคยเห็นเป็นตัวบ่
บ่เคยเห็นหรอกแต่ว่า หมานี่ฮ้อนประจำ
ครับผม
บ่ค่อยรู้มาเทื่อแต่ว่าคนอื่นมาเขาเห็น
บ่
แม่น
เห็นเป็นลักษณะใดครับ
อ้าวเพิ่นมานั่งเบิ่งอยู่หน้าศาลเพิ่นนั่งกันอยู่หั่นที่
นั่งอยู่หน้าศาล
แม่นนั่งอยู่บ้านเพิ่นนั่นน่ะ
โอ้ครับครับ เห็นเป็นผู้ชายกับผู้หญิงเนาะ
แม่นผู้ชายผู้หญิง
น้าแดงนี่เคยฝันเกี่ยวกับตัวเพิ่นบ่
บ่เคยฝันเกี่ยวมีแต่ฝันเพิ่นมาบอกเป็นตันเป็นหนีมาที่เป็นหมาเป็นหยังมาบ่จัก
โอ้ครับ แล้วผู้หญิงอันใส่ชุดดำกับผู้ชายนี่น้าแดงเห็นมาแต่ไสครับ
นี่นะมันก็เห็นอยู่นี่แล้วก็ใส่ลง น้องมันลงไปนี่เพิ่นยังมาส่งอยู่ <laughs> มาส่งฮอดที่
โอ้น้องหลงป่ามาส่งอีก
แม่นเพิ่นยังมาส่งฮอดบ้านอยู่
อืม โอ้สุดยอดสุดยอดครับ งวดนี้ฝันต่องวดเป็นงวดที่สองเนาะ
แม่น
เห็นมาจากตัวกว่าครับ
มาตัวเดียว
เอาแปลเป็นเลขให้ FC นะครับน้าแดง
ย่านสี่เนาะหมามันก็สี่ขาเนาะ
มาสี่ขา
แม่นหมาอีกตัวหนึ่งก็เป็น4114เพิ่นเด้อ
4114เนาะ
แม่น
อืม
กับเด็กวาย กับเด็กวายวาดมันพระนั่น
ครับ
มันมี473
473
แม่นกับ483นี่ล่ะ
473กับ483
แม่นเพราะตัวกลางมันแนมบ่ชัดนะ
โอ้ จะได้เป็น473หรือว่า 483
แม่นเห็นโค้งเห็นมันโค้งมาคือเลข7ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็คือเลข8นี่ล่ะมาเบิ่งม่วนไว้คนม่วนนะ
โอ้ตัวนี้เป็นจุดธูปขึ้นวันพระ โอ
แม่น้
อันเลขสามตัวชุดนี้เป็นเลขจุดธูปเนาะ
แม่นเด็กจุดถูก
ครับแต่ฝันเห็นแต่ฝัน
อายุน้าแดงอายุเท่าไหร่คะ
นี่ฮอดสิงหานี่ก็60
60เนาะ60ก็ออกมาหันเนาะ06 เนาะ
แม่น
อืม
ครับผม นี่ละเอานี่ละเพิ่นแปลให้แล้วเพิ่นแปลให้สองตัวแล้วนะแดงครับ
นะมี
14 หรือว่า41เอาสินักไปตัวใดล่ะครับน้าแดง
ที่นักย่านนักไปใน41ผู้เดียวเลขฟันนี่
โอ้ครับนักไปทั้ง41เนาะ
แม่นกับอันนี้ก็ที่นักอยู่ว่าจักเหมือนเลขไหว้วันพระนี่
เอาไปเสี่ยงโชค ไหววันพระนี่เป็นเลขสามตัวเนาะ
แม่นเลข3ตัวเลขฟันนี่เลข2ตัว
ครับโอ้เขาเก็บเลยครับ FC เนาะ
แม่น
ติดตามไปฝากน้าแดงอยู่ไสครับนี่มองนี่นี่สถานที่มองนี่
อยู่อั่นหิมมูลติดกับอโศก
ติดกับอโศกสันติอโศกเนาะ
แม่น คนละฟังมูลว่าซั่น
โอ้แม่น้ำมูลจังหวัดอุบลเนาะครับ
แม่น
ครับผมเบาแอมมาทงของยินข่าวบ่ลอซ่าครับเดินทางมาหาทันทีเนาะครับเนาะ ครับผมอยู่หิมมูลครับท่านผู้ชม
<laughs>
มีหยังอีกครับบาทนี้
มันก็บ่มีนะมันก็มีในความฝันมันก็แค่นั้นนะ
แค่นี้
แม่น
มานี่มีปีกมีเขามีหยังบ่
มีปีก
มีปีกอีก
แม่น
ครับสุดยอดสุดยอดเลย
ม้าเทวดา
เออ
มาศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง
มีปีกเนี่ย
ค่ะ
มาอาจจะเป็นง้อควายสร้างมาหมองสถานที่อันดูแลบริวารเพิ่น
มอง บริวารเพิ่นเนาะมีช้างมีม้าอยู่หั่น
แม่นแม่นแม่นครับโอ้ ครับครับครับ อันนี้เป็นเจ้าของที่รักษาแม่น้ำมูลเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็ได้เนาะ
แม่นเป็นคนเฝ้าสวนอยู่นี่
อืมครับ
ดูแลสวนอยู่นี่ล่ะ
ครับน้าแดงนี่เป็นคนดูแลสวนอยู่สถานที่นี่เนาะ
แม่น
ครับผมครับผม นี่แหละครับสิให้โชคใหญ่น้าแดงงวดวันที่2พฤษภาคมนี่แหละเนาะครับน้าแดงเนาะ
แม่น
ครับเอาไปฝาก FC ครับขอให้มีโชคใหญ่ถือลอตเตอรี่กับน้าแดงครับมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ครับ
แม่น บ่มีแล้วมันก็มีเท่านี้ล่ะคันเดี๋ยว
บ่โอ้มีเท่านี้เนาะ
ซ้อมมือมันสิออกไปแล้วใกล้ๆมันสิหาได้ฝันอีก
โอ้ครับครับครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับเอาตัวนี้ไปก่อนเนาะ
แม่นเอาตัวนี้ไปก่อน
เลข 3ตัวกับเลข2ตัว
แม่น
เลขจุดธูป3ตัวเลขความฝัน2ตัวครับ
แม่น
ครับขอบพระคุณน้าแดงหลายๆครับที่ให้ตัวเลขที่เด็ด
ค่ะ
แม่น
FC
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ของเราท่านผู้ชมครับ
น้าแดงขอบคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณครับ
ครับ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเลขของน้าแดงงวดก่อนกับเขาตรงๆเนาะค่ะท่านผู้ชม71งวดนี้น้าแดงฝันต่องวดค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นม้า ม้าขาวมีปีกนำค่ะท่านผู้ชม จะมาส้นน้าแดงเนาะค่ะท่านผู้ชมน้าแดงก็ตีเป็นเลข41ม้ากับ4มาตัวหนึ่งกับหนึ่งค่ะท่านผู้ชม41 41 4114ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เลขธูปจุดธูปขอขึ้นวันพระ ได้เลข473เลข7กับเลข บ่แน่มั่นใจค่ะท่านผู้ชม เลข7มันบ่ชัดเจน อาจจะเป็นเลข8หรือเลข7หรือเลข8ค่ะท่านผู้ชม473หรือ483ค่ะท่านผู้ชม473หรือ483เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็เอาไว้เป็นแนวทางค่ะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่2พฤษภาคม พศ 2566 ค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมี3ดาวกัสซิล่าท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้จบโชคมันหมานเฮงเฮงรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะก็อย่าเพึ่งเผาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมของดีกับบ่าวแอมเลาะทงกันเลยค่ะ
แอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมเบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับ
ครับ